ผู้ช่วยว่าเห็นยายพันธุ์กับลูกสาวนี่นอนอยู่บ้านเบิดมื้อตะคลอดมาว่าซั่นว่ามื้อนี้ก็เลยสิพาออกไปโลตุดโลตัสจักหน่อยผู้ช่วยไปได้อยู่บ่เด็กน้อยบ่กี่มื้อนี่
ไปได้
<laughs> คุณแม่โทรมาว่ามึงพาลูกกูไปเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า
<laughs>
<laughs> ไปได้บ่ฮึ
โอ้ยอยู่ในท้องยังไปเลย
เอฟซี ก็ยังถามว่าอู้ท่านผู้ช่วยเอาลูกไปนำติว่าซั่นแม่นจ้ะ
ใช่
เอฟ ซี ค่ะเอาผ้าคลุมไปแบบนี้ล่ะด้วยความที่พ่อเพิ่นอยากให้แม่เพิ่นไปเปิดหูเปิดตาค่ะไปหาซื้อของซื้อของไปหาจ่ายประกันชีวิตนี่ผู้ช่วยเห็นบ่นี่
เดี๋ยวแม่ใหญ่พันธุ์จะอยู่แล้วก็เครียด
ก็เอื้นประกันชีวิตหรือประกันรถ
ประกันรถยนต์
โอ้ยเบิดไปหมื่นกว่าบาทค่ะ เอฟ ซี ขาเมื่อวานนี่เอ้าเบิดแล้วก็ซื้อของต่อเหรอ
ของลูกก็หมด
เออ
พอไปซื้อคนเดียวก็กลัวซื้อไม่ถูก
ของลูกก็หมดของแม่ก็หมด
ใช่
ของพ่อก็หมดค่ะ เอฟ ซี ขาเพิ่นไปคนเดียวเพิ่นสิงืองักเพิ่นก็สิซื้อบ่เป็นจังซี่นะก็เลยพายายพันธุ์ไปกับลูกสาวเพิ่นก็อุ้มลูกไปนั่นล่ะเอาก็ว่ากันไปค่ะมันเป็นวันธรรมดามันละบ่มีคนแม่ผู้ช่วย
นี่ขนาดไปสองคนไปซื้อแพมเพิร์สยังดูอยู่ว่ามันอันไหน
อืม เออ
อันนี้ถูกไหมเนี่ย
ก็คือผู้ช่วยเพิ่นย้านเพิ่นซื้อบ่ถูกค่ะอ่าก็ว่ากันไปตกลงสิให้แม่ไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าซื้อของบ่ถูกเดี๋ยวนี้
อันนั้นถูกไหมเนี่ย ใช่ ก็ไปช่วยกันด
เออเอู อก็ว่ากันไปค่ะเอ้าซื้อหมูซื้อหยังไปติดตู้เย็นนำผู้ช่วยบ่ว่าจะเป็นกระดูกหมูสันคอนู่นนั่นนี่เอาให้หมด
ใช่
อืม
หลายอย่าง
แม่นบ่
โอ้โห ซื้อหมูอยู่นี่ประมาณสิบนาทีอ่ะ
โอ้โหยายพันธุ์เอามาใส่ฟรีซไว้ค่ะอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินเลยผู้ช่วย
ใช่
ง่ายๆเลยค่ะเอาซื้อหยังต่อบัดทีนี้
ก็ต่อด้วยพวกเอ่อบำรุงร่างกาย
โอ้โอวัลติน
โอวัลติน
นี่แหละแนวที่ยายพันธุ์แบบว่ากินแล้วมีแฮงยามมื้อเช้าค่ะเป็นแต่เป็นเบาหวานเนาะ
ใช่ ก็ต่อด้วยเบาหวาน
อิหยังล่ะ
เค้กก็สิ
โอ้โหพิซซ่าผู้ช่วยจะสิมาเค้กอิหยัง
อ๋อ
<laughs> ซื้อพิซซ่าซื้อซูชิซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าขวางตาค่ะเอ้ยเป็นจั่งใดล่ะลูกสาวตื่นไป
ตื่นแล้ว เขาเรียกว่าอารมณ์แม่ลูกอ่อน
อืม โอ้โหหิวแฮงค่ะพี่ค่ะ
เห็นอะไรก็อยากกิน
เอ้ยคือหมาแม่ลูกอ่อนนั่นล่ะคือว่านั่นล่ะเห็นหยังก็กินเบิดนั่นล่ะผู้ช่วย
กินหมด
แนวใดกินได้ค่ะพุ่นน่ะเต็มรถอยู่เต็มมือเลย
ใช่
ฮอดบ้านปุ๊บผู้ช่วยก็ขอซิมก่อนแต่กินร้อนๆนี่แซ่บๆเด้นี่พิซซ่านี่
ก็บอกว่าอย่าซื้อมา อย่าซื้อมา
ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นอยู่นี่ผู้ช่วยไปเวฟกินแหน่
พอซื้อมาก็เป็นภาระของผู้ช่วยอีกแล้ว
<laughs> ยายพันธุ์ก็ซื้อมาสิก็ถามว่ากินหลายบ่บ่ค่ะชิ้นสองชิ้นก็อิ่ม
กินนิดกินหน่อย
แต่ว่าไปย่างน่ะมันเห็นสั่นวอกๆเข้ามันผู้ช่วยเอ้ย
อยากกินนะสิ
โอ้ยตอนลูกอยู่ในท้องหมอก็ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามกินนั่นห้ามกินนี่นะโอ้ยพอคลอดมาก็ขอกินในถอดนั่น
ตอนนี้รู้ไหมว่า
จังใด
เสียงแตกนะ
จังใดล่ะผู้ช่วย
เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าให้คลำคำแคะ
งอคลำคำแคะ
แต่อีก เอฟ ซี อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ากินได้เลย
จะเอาทางใดดีเนาะ
กินได้เลยไม่มีอะไรเลยทุกวันนี้
ถามว่ายายพันธุ์กินบ่ยายพันธุ์ก็สังเกตลูกอยู่ค่ะว่าลูกสิท้องเสียบ่สิเจ็บท้องบ่ยายพันธุ์ก็เบิ่งอยู่
ใช่
เออแต่ว่าก็ยังเบิ่งบ่ทันได้ออกอยู่ค่ะบางเที่ยลูกก็ฮ้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกเจ็บท้องบ่หรือจังใดจังซี่นะก็ยังเบิ่งบ่ออกคือกันค่ะว่ามันเป็นนำการกินบ่
ใช้เวลา
เออ
บางคน เอฟ ซี บอกว่าไม่เกี่ยวกับการกิน
อืม
บางคน เอฟ ซี บางคนบอกเกี่ยวต้องเกี่ยวกัน
ไปเบิ่งในต่อต่อพวกหมอพวกหยังเขาก็ว่าบ่เกี่ยวกินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs> ใช่ ใช่
ยกเว้นแอลกอฮอล์เออ บัดเฮามากินเฮาพันย้านเด้อบัดนี้
แต่ตามหมอก็ก็ให้กินหมดนะเขาก็บอกให้กินได้
<laughs> แม่น คันเจ้าของมากินเองย้านเอง
ใช่
นะคะ เอฟ ซี ค่ะเอาฟังเบิดนั่นล่ะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทางใดก็ระวังคือกันนั่นล่ะย้านเจ้าของแพ้
ใช่
ย้านเจ้าของไปจั่งใดล่ะผู้ช่วยมันมันผิดแล้วมันสิวินมันสิหยังไปจั่งซี้นะ
สำคัญตรงที่จะผิดกระบูน
โอ้ยแม่ว่ามึงกินได้จั่งใดผักขามื้อนั้นว่าซั่นเขานั่งดมซื่อๆเขาก็ฮากว่าซั่น
ใช่ แต่บางคนก็ไม่เหมือนกัน
<laughs> จั่งใดผู้ช่วย
บางคนก็ได้กลิ่นก็ อันนี้ก็ผิดแล้ว แต่บางคนก็ไม่ผิด
โอ้ย มื้อนั้นทอดผักขาบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าไปกินผักอีตู่ไปคำเดียวคลื่นไส้ทันทีเลยแหม
ใช่
โอ้